โอเคครับ สวัสดีครับ ผมโดมนะครับเวสป้าวัชรพลนะครับ วันนี้เราพาไปดูรถนะครับ Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ สีน้ำเงินด้านที่จัดแต่งเต็มอีกลำหนึ่งนะครับ ปกติแล้วเราทำเวสป้าสปรินท์ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้เรามาพบกับ Primavera บ้าง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้า นะครับ ที่เราทำขึ้นมาสำหรับรถแต่งนะครับ โดยเฉพาะสำหรับเวสป้าวัชรพลนะครับ น้องโดมจัดให้แน่นอน อ่า เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆครับว่าเวสป้า Primavera คันนี้สีน้ำเงินด้านเราแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะมีเป็นกระจกทรงลิโซมานะครับ ใส่อะแดปเตอร์นะครับ บูทรองด้วยนะครับ แล้วก็เก็บงานดำรอบคันสวยๆอย่างนี้นะครับ ก็จะมีแก๊ปไฟหน้ามือเบรกนะครับ คิ้วบังลมด้านข้าง อ่า แต่ด้านหน้านี่สวยมากผมชอบนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็ทำมาเป็นงานคาร์บอนนะครับ จากร้านนะครับพี่นัทคาร์บอนด้วยนะครับ แล้วก็ทำเป็นลิ้นด้านหน้าเป็นสีแดงนะครับ เก็บดำรอบคันเลยนะครับ แล้วก็มาดูตรงวงล้อนะครับ วงล้อด้านหน้าปกติแล้วนะครับ ล้อเนี่ยจะเป็นสีเทาปัดขอบเงานะครับ แต่นี้เราลูกค้านะครับ สั่งมาเป็นล้อดำเต็มวงนะครับ เป็นงาน powder coat แล้วก็ตัดด้วยน็อตไทเทรอบคันนะครับ อ่า มาดูด้านข้างนะครับ ก็จะมีด้านหน้าอย่างนี้ก็จะมีแบบหูเกี่ยวของด้วยติดตั้งเพิ่มเข้าไปเป็นหูเกี่ยวของแบบของ biker สีน้ำเงินนะ สีเดียวกับตัวรถเลยสวยๆ แล้วก็ด้านข้างตัวด้านหลังก็จะมีฝาครอบท่อที่ทำเป็น powder coat นะครับ ตัดด้วยน็อตไทเทอย่างนี้นะครับ ที่จับหลังนะครับ ฝาปิดที่จับหลังก็ทำเป็นงานดำให้นะครับ กรอบไฟท้ายนะครับ อ่า แล้วก็มาดูด้านข้างฝาครอบสายพานใส่น็อตรอบคันเลยนะครับ แล้วก็เป็นแข้ง powder coat ด้วย อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหน้า ตรงนี้นะครับ ฝาครอบโช้คเป็นสีดำนะ ตัดน็อตใส่น็อตทุกจุดนะครับ เป็นน็อตไทเท อ่า โอเคนะครับ รถ Primavera คันนี้อยู่ที่แสนสองหมื่นสามหมื่นเก้าร้อยบาทแสนสามหมื่นเก้าร้อยนะครับ แล้วก็แต่งงานดำแบบนี้ เดี๋ยวเราน้องโดมนะจัดให้แน่นอนนะครับ อยากได้แบบไหน อยากแต่งรถแบบไหนนะครับ ก็ทักมาหาเราได้เลยนะครับเวสป้าวัชรพลนะครับ หรือ ไอ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอกสกูตเตอร์นะครับ ทักมาหาเราได้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้านะครับ ว่าจะมีรถอะไรแต่งสวยๆงามๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ